สวัสดีค่ะ พบกับส้มโอเพชรยนต์วันนี้นำเสนอเลยสำหรับคันนี้นะบอกเลยค่ะว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ติดตามได้นะในช่อง TikTok ส้มโอรถครอบครัวหรือว่าช่อง YouTube ได้เลยค่ะส้มโอรถครอบครัวเช่นเดียวกัน วันนี้นำเสนอค่ะสำหรับคันนี้นะเข้าเพิ่มและรีวิวเพิ่มเติม คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ เพชรยนต์ขายราคาดีนะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน สำหรับรถครอบครัวสไตล์ที่นั่งและเป็น Fortuner คันนี้ค่ะเป็น Fortuner สองจุด สี่ วี ที่ได้ชุดแต่งมาแล้วเรียบร้อย ชุดแต่งเป็นตัว S Sporty ลงล้อแม็กมาเรียบร้อย คันนี้ค่ะ ได้ชุดแต่ง S Sporty เป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลัง ตัวด้านท้ายเป็นท่อคู่นะเดี๋ยวเรามาดูค่ะ คันนี้เป็นสีขาวมุกแต่งหล่อมาแล้ว ตัดโทนสีแดง สไตล์ดุดุสไตล์แบบกึ่งๆ เหมือน ที อาร์ ดี แต่อันนี้เป็นชุดแต่งของตัว S Sporty นะคะ แล้วก็ใส่ตัวล้อแม็กมาเรียบร้อยค่ะ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วคันนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ค่ะ ท่านใดสนใจอยากได้รถครอบครัวจากที่นั่งคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคา คันนี้เป็น Fortuner สองจุด สี่ วี ปี สิบแปด คันนี้แต่งชุดแต่งมาเรียบร้อย ดูรอบคันค่ะ รอบคันบอกเลยว่าสีขาวมุกไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยบุบสไลด์ใดๆใครสนใจรถครอบครัวจากที่นั่งแล้วก็มีชุดแต่งหล่อๆลงล้อแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะส้มโอบอกเลยว่ามาดูกันค่ะ คันนี้เป็นรถปลดประจำการหน่วยงานแล้วก็ได้กล้องบันทึกหน้ามาด้วยนะ คันนี้ full option เลยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคา เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันภายในค่ะว่าภายในและสภาพเป็นไงแต่บอกเลยว่าราคาดีมาก ราคาซื้อสดนะคะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน สนใจเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เลยค่ะ ผ่อนต่อเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน นั่นเองท่านใดสนใจเงินเดือน สองหมื่นแปดพัน ท่านเดียวจบเลยค่ะ ไม่ต้องค้ำประกันไม่ต้องกู้ร่วมเลยนะ ท่านใดสนใจทักหาส้มโอได้เลย เดี๋ยวมาดูกันก่อนค่ะว่า ด้านในภายในออปชันที่บอกว่าแต่งข้างนอกหล่อแล้ว ข้างในมีออปชันอะไรให้ใช้ คันนี้นะบอกเลยสภาพแบบใหม่กริบจริงๆเลย ใครกำลังมองหาค่ะสำหรับตัวนี้เลย Fortuner สองจุด สี่ วี ค่ะเพื่อนสองล้อได้สีขาวมุกด้วยนะ แล้วก็ตกแต่งมาเรียบร้อยสำหรับชุดแต่งของเขาเลยพวงมาลัยเป็น Multi Function Paddle Shift มีมาครบแล้วสำหรับคันนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนส่วนของไมล์ไมล์น้อยจริงค่ะ มาอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน เท่านั้นเอง ท่านใดสนใจมองหารถครอบครัวที่ฟังก์ชันมาครบๆ หน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธได้ Air Auto เรียบร้อยค่ะ ลายเกียร์เป็นลายคอนโซลไม้สำหรับตัว Fortuner สองจุด สี่ วี นะ แล้วก็โหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode มีมาครบ กันลื่นไถลมีมาครบค่ะ และในส่วนของเบาะเบาะเป็นสีตัวเมล็ดกาแฟนะ สีโทนเป็นหนังทั้งหมด แล้วก็เป็นสีโทนน้ำตาลเข้มดูแลรักษาง่ายเลยค่ะ คันนี้เบาะไฟฟ้าเป็นคู่หน้านะคะสำหรับ Fortuner สองจุด สี่ วี คันนี้ และบอกเลยว่าสภาพคือกริบจริงสวยจริง ท่านใดสนใจรถครอบครัวสไตล์จากที่นั่งที่ราคาเบาๆ แล้วก็ต่ำกว่าล้านคันนี้น่าสนใจได้ไปเลยชุดแต่งด้วยนะ ด้านหลังค่ะตามสไตล์เลยคือเบาะตึง ฟังก์ชันครบ แอร์มาค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกมาครบครันเลยสำหรับคันนี้เลยเป็น Fortuner ไม่มีพลาดเลยแล้วบอกเลยว่าเบาะกริบจริงค่ะการขึ้นแถวหลังคือเบาะแถวหลังยังสภาพกริบอยู่เลย ถ้าได้สนใจรถสไตล์เจ็ด ที่นั่งคันนี้นะส้มโอบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน คันนี้เป็นสีขาวมุกแล้วก็เป็นรถหน่วยงานประจำการคุ้มค่าคุ้มราคาดูสภาพและล้อการตกแต่งสวยงามมากเลย ทักหาส้มโอด่วนได้เลยนะคะ คันนี้เข้ามาเพิ่มเติมแล้ว แล้วก็อยากจะบอกว่าคันนี้นะ น่าสนใจตรงที่ชุดแต่งที่มาครบมาเต็มขนาดนี้ค่ะ ห้ามพลาดเลย ติดต่อทักหาสนใจจัดไฟแนนซ์ซื้อสดได้หมดเลยค่ะ นัดเช็คได้ได้เลย ที่เพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด นะ ติดต่อด่วนได้เลยสนใจทักด่วนได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า สอง หนึ่ง สาม ได้เลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าฟังก์ชันมาครบมาเต็ม และชุดแต่งอย่างหล่อเลยคันนี้ ติดต่อส้มโอได้เลยค่ะที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า สอง หนึ่ง สาม ได้เลยนะคะ คันนี้เป็น Fortuner สองจุดสี่ วี นะ ปี สิบแปด คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน อยากได้รถครอบครัวค่ะ ติดต่อส้มโอได้เลยค่ะ